สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ นี่ก็ มาก้นหลุมมันฝังเสาโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ เพื่อสิเพิ่มความสว่างให้ ลานจอดรถนะครับ เอาอัน กามาเบิ่ง หลุมนี้ แล้วก็ นี่ครับหลุมมันแล้วเฮาสิติดไปนำแนวเสาไฟนะครับฮอดหนทางกักเลยพุ่น ห้าสี่ดวงนะครับทางนี้ทางข้างทาง นี่ปุ่นพระจันทร์เขาขนมไปให้ร้านอยู่พูนนะ นี่ครับเอามาเบิ่งผมก้นหลุมหาเลยครับ เอาไปเป็นเทละช็อตนะครับนี่ ผมก้นแง่นะครับก้นหลุมฝังเสา เพิ่นกระเดียวเสามาให้ยามไดบุ ก้นยากนะครับเพราะว่ามันเป็นขี้หิน ได้ขุดยากจักหน่อย ถามยืมเสียมพระจันทร์อยู่ครับพระจันทร์ว่า เอื้อนพระจันทร์ว่าโอ้ยเสียมพอคนดีกว่านี้ว่าท่าน ผมถามยืมเพิ่นว่าคนหัวอยู่ผัดว่า <laughs> ว่าดวงนี้มันดวงใหญ่มันเฮ็ดยากว่าท่านเราว่า ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวนะครับพี่นัทบอกเฝ้าบ้านให้ ต้องเอาเลิกก็ได้ดอกเนาะครับเนาะเอาจัก ห้าสิบเซนก็พอแล้ว มาไปใส่ นี่ทำนี่ละผมว่าไป เงียบพึ่งเอาแต่บ่บัดนี้แค่อยู่มีโตเป็นหมู่อยู่ครับนี่ นี่พี่โตเฮาเป็นหมู่ นี่เพิ่นปล่อยแล้วเด้อครับนี่ แล่นเลาะอยู่ว่าซั่นโอ้ย นี่แหละครับผมก็ดีมา ก้นไปซื้อได้เหรอ ไว้ข้างเสาไฟเนาะพอเนาะ
ข้างพี่นะ
ฮะ
อันทางนี้ยาวมักคนนะ
ครับผม
คือทางนี้เป็นเป็นทางรถเขาเจ้าลงหน้า
อ๋อ
ทางเขาเจ้ารถ ลง เจ้าถมทาง
ได้ ได้พอได้
เป็นเป็นห้อยเป็นทางอยู่ดอก ทางรถเขาเจ้าถือว่าลงหน้าเขาเจ้า
ครับ
มันจะเป็นเที่ยงครับจังหวะเขาเจ้า เอารถลงไปปั่นให้ปั่นหน้า ทางนี้อยู่หมองนี้บ่
แม่นผมอยู่ว่าเดียวข้างนี่แหล้ว
โอ้ใส่ ทางทางเข้าไปละ
ครับ เป็นลักทีเพิ่นแม่นบ่
เราลักแดนกัน
นี่แหละครับ
เฮาเฮาเอา ด้านทั้งตีนนี่ล่ะ
พอก็มีเสียมดีมาผมยืมได้เพียง
เพราะคนอยู่หันแล้ว
เด้
มีเสียงดวงนี้น้อยนี่มันดวงใหญ่ซื่อ
<laughs> ครับดวงใหญ่ติ
ดวงใหญ่มันเลยดินหนากว้างเขาเลยกระแทกมันบ่ลง
ครับ แม่น
มันมีที่ดวงด้ามน้อย
บ่มีเท่านี้แล้วพอ
เดี๋ยวไปลุมเลย
ฮะ
เดี๋ยวไปลุม
แล้วแล้ว
แต่ว่าเสียม ลุงจะแน่นอน
เด้
ผมใหญ่
อืมเฮ้ยเอาทำนี้ละ
หนักน่วงดีคนนี่ลงจุบจุบแต่ละบาท
ผม ผมบ่เอาเลิกดอกผมเอาพอนี่ละ
ไว้ให้มันอยู่ตัวรักให้มันอยู่ตัวฟัง
ครับ ให้อยู่ <laughs> บ่ล่มดอก
กำลังขึ้นมา
ครับ
กำลังขึ้นมาแล้ว
เออพอดีนะครับเพิ่นก็เอาเสามาให้แล้วเพิ่นแม่นบ่
กำลังขึ้นมาอยู่
เพิ่นกำลังขึ้นมาครับ นี่ครับตอนนี้ก็ พระจันทร์ก็ พระจันทร์ที่ไปยังก็ไปฟังหัว
ฟังอันรักเฮ็ดมุ่งแสลม
โอ้ครับ
มุ่งแสลมเฮ็ดไปมุ่งแสลมรักนี่ฟังรักนี่ละมุ่งแสลม
ครับ
ปลูกผักนะ เฮ็ดเป็นแลมมุ่งกับแลมปลูกผักมันจังว่า
นี่ผมว่าสิซื้อให้เพิ่นซื้อแป้นดำๆมาคือจังซี่แหม เอามาติดใส่เสาแล้วก็ยิงน็อตใส่เลย
เออ
เนาะมันจัง
พ่อก็ว่าซั่นล่ะ
เขียว
ซื้อน็อตซื้อหยังแป้นแล้วก็ยิงใส่
แม่น
น้ำน็อตน้ำ
ครับ
เขาบ่ได้ขึ้นสูงดอกสูงนั่นนี่ทำนั่นพอดีเลย
ได้เด้ผมว่า
เขาบ่ได้เอาขึ้นไปใส่สายไฟได้เฮา
แม่นเอาใจต่ำๆนี่ล่ะบ่เอาสูง
เอาอยู่เยอะแยะ
ครับ
นั่นน่ะน็อตสองตัว
ครับ
น็อตสองตัวก็พอแล้ว
แม่น
ประมาณสองเมตรถูกไหม
แม่น เอาครับคลิปนี้ผมก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณครับ